เริ่มต้นปีใหม่ด้วยอะไรดีๆกันบ้างค่ะสำหรับมิตรภาพของคู่เพื่อนซีเอ็มวิทยาวัฒน์และเนตรอดีตผู้จัดการที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีปัญหากันจนถึงขั้น unfollow Instagram และยุติรายการตามใจตูตท,ที่ทั้งคู่ทํามาด้วยกันแม้ว่าเอ็มจะออกมายืนยันว่าไม่ได้แตกหักกันอย่างที่เป็นข่าวแต่ดูเหมือนว่ามิตรภาพของทั้งคู่จะไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆแต่ล่าสุดค่ะหลังจากที่ผ่านมานานกว่า4ปีทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งพร้อมกับภาพที่หลายคนรอคอย โดยงานนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเคลียร์ใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยทิ้งเรื่องราวที่ผิดใจกันไว้ในอดีตพร้อมกับเริ่มต้นใหม่ในปี2025ด้วยการปลดบล็อกแล้วล่ะค่ะทุกคนบอกกันทำไมนะเมทาวิน อ <therapist. S 2> oh, <laughs> ันบอกไปดูเขารักกันสองวันดีสี่วันตีเลยไม่ตีแล้วสาถูกาุถูกอีเนืมีจริงคุ้มฟ้อง่รัสสิด้วยเถิดขึ้นชื่อว่าเพื่อนแท้ที่ร่วมทุกร่วมสุกันมาไม่ว่าจะเคยมีปัญหากันไปนานแค่ไหนสุดท้ายก็เคลียร์ใจกันได้จริงไหมล่ะคะจริงแาลและทายก็สองคนอีกแล้วเพ่เห็นปะเขาไม่รักกูอะ อุ <l id> Year, ้ยขอโทษนะแท็กไม่ได้บอกกันอยู่ h a ป p y n เยียร์ค่ะม่อ่ะสเปเชียลลูกชาเข้ามาแล้วค่ะให้รู้นะนี่ค่ะทุกคนบอกกันทำไมนะ วินอันบอกไปดูเขาลักกันสองวันดีสี่วันตีเลยไม่ตีแล้วซา,าถูกซ้าถูกนอินเทสมีจริงคุ้มค่องสิรักสิดด้วยเถิดเอาแล้วทายลวสองคนอย่างนี้เพิ่งเห็นปะเขามไม่รักกลัวอุ้ยขอโทษน,นะแท็กไม่ได้อบอกกันอยู่ p ป็นนิยายค่ะไม่ค่ะสเปเชียลลูกชายเขาระไแล้วใชค่ะให้รู้นะ